ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแม่นกแล้วนะคะนี่
ถึงจะเมื่อวานน่ะ
มีของมาฝากแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะเหน่งเมเดย์ที่ฝากมะเขือมาให้ทานนะคะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ
ผักเยอะมากเลยขอบคุณมากชอบผัดค่ะเอามาผัดเอามาทำยำใส่กุ้งแห้งค่ะอาหารโปรด
แม่ชอบมาก มีกระเจี๊ยบด้วย แล้วก็
ขอบคุณนะคะ
นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะตอนนี้ยายก็จะย่างแล้วนะคะลงมือย่างก่อนแม่ตอนนี้ก็จะทำพะโล้
แล้วก็ผัด
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีผัดด้วยแล้วก็จะมี
เอาอ้อมันไปแล้วบอกนี่แก้วน้ำมัน
ยำมะเขือ
เห็นน้องไปแล้วบอก
ฮะ
น้องอยู่ฝั่ง
โอ้โห มะละกอโตเร็วจังพริกเยอะแยะใบนางรักก็มีนี่ไงใบนางรักเราจะใส่
โน่นสระบ่อน้ำมีปลาเยอะแยะ
แม่เราซุปมะเขือใส่ใบนางรักก็ได้นี่
ใบแมงลักก็เยอะแยะ
โอ้กินถั่วกำลังจะออกฝักแล้ว กล้วยก็ออกหวีแล้วนุ่น โอ้ยมีเห็ดก็เก็บผักติ้วกินได้เลยตัวนี้
ผักติ้วก็มีอยากกินก็เก็บไปนะ
โอ้โหผักติ้วน่ากินมาก
เสือมาหาแม่เด้อกลับมาจากสุรินทร์น่ะ
น่ากินมากเลย เอาแม่บอกเสือว่า
เน็ตไว้ให้แล้วมาก็มีเน็ตแล้วที่บ้านไม่มีเน็ตเด้อต้องมานอนนา
เอา จะปั่นก็ปั่นเลยไม่มีใครหนวกหูบอก
จะปั่นก็ปั่นเลยมานั่งรีวิวอยู่เนี่ยเลี้ยงปลาดุกปลา
จะปั่นร้อยเครื่องก็ปั่นไปเลย
สระน้ำเนี่ย เยอะแยะเดี๋ยวจะยกเพิงขายกับข้าวแล้ว
ยกตรงไหนตรงข้างหน้านี้ใช่ไหมคะ
ยกตรงนั้นก่อน ทำพอได้
แม่จะเปิดร้านขายอาหารข้างหน้าด้วยนะคะ FC ตอนนี้มะเขือเราก็ได้ที่ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ FC น่ากินมากหอมหอมเด้อ น้องเมย์จะกินก็มากินเด้อยายจะกินเผื่อ โอ้ยหนูหอมคักหอมแน่ แม่จะยำใส่กุ้งแห้งนะคะ อุ้ยห่อนเด้พี่น้องเอ้ย ห่อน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 ยำมะเขือ ใส่กุ้งแห้งนะคะโอ้ย อันนี้ก็ได้หนึ่งจานนะคะ เราไม่ยำเยอะ เพราะว่าแม่จะไว้ผัดด้วย น่ากินและหอมขึ้น ปอกเปลือกมันออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ยำใส่กุ้งแห้งนะคะ FC บริเวณน่าอยู่มาก ใกล้จะเสร็จแล้วในบ้านแม่นี่ กำแพงก็สีส้มนะ ตอนนี้ช่างเขากำลังขุด จะ มีหน่อไม้ขึ้นหรือยังเนาะนะ จะยำมะเขือ ที่พี่เหน่งให้มานะคะ FC เอามาฝากแม่นก แม่นกชอบมากเลยมะเขือนี้แม่นกบอก เดี๋ยวเราก็จะทำได้หนึ่งจานนะคะ FC
ถ้าเพิ่นขายให้ 10,000 น่ะเอาโลดอู้น่ะ ของเหน่งอ่ะ10,000นึงอ่ะ
อาโซ นายกตะกร้ามะเขือมาแม่ โน่นพี่เน่ง
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ คุณเหน่งค่ะ ขอบคุณมากของโปรดแม่นะเนี่ยมะเขือเนี่ยแม่ชอบ
เดี๋ยวแม่กลับกล้องแป๊บหนึ่ง
สวยมากขอบคุณนะคะ ทั้งเหน่งเมเดแม่ขอบคุณมากของโปรดของแม่เลยนะเนี่ย นะพี่เหน่ง
โอ้โห
ขอบคุณมากมากสวยมากเลยเดี๋ยวจะมาปลูกมากเลยของชอบเลยนะเนี่ย
แม่นกชอบมากเลย
แฟนก็ยังชอบกินเลยแม่ชุบไข่
นี่ เดี๋ยวยายจะไปให้ดูเด้อพี่เน่งอายุแม่อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวยายจะไปให้ดูว่า นี่นะคะยายก็เผา อันนี้จะยำนะคะนี่
ยำใส่กุ้งแห้ง
อันนี้ จะปอกเปลือก
ใส่กุ้งแห้ง
นี่ อันนี้จะยำ เดี๋ยวยำใส่กุ้งแห้ง
จ้า
ปอกเสร็จแล้วเหลือแต่หั่นนะคะ FC จะยำมะเขือยาวนะคะเขือพี่เหน่งให้มาน้องเมย์เก็บให้นะคะน้องเมย์เก็บให้กับมือเลย ปลาแม่เยอะมาก ปลาเยอะนะ FC แม่บอกว่า เอาปลาลง20,000 กว่า โอ้เยอะมากเลย ปลาพี่น้องกำลังตัวน้อยๆ แม่เพิ่งปล่อย นี่นะคะ ปลาสระแม่นกนะคะนี่มี2สระนะคะ FC เยอะ โอ้ เยอะเลยนะคะสระแม่นกปลาเยอะมาก อีกหน่อยก็โต แกบอกว่าปล่อย20,000เงินนะคะนี่ ซื้อลูกปลามาปล่อย โอ้โหเยอะมากนะคะเดี๋ยวก็โตปลานิลนะคะ มีปลานิลนะคะ ถ้าปล่อยปลาทับทิมก็ดีนะปลาทับทิมมีราคา อุ้ย FC เอ้ยปลาเยอะมากโอ้โหFC ดูปลาเยอะมาก บรรยากาศก็ดีดี มาเยอะจัง สวนแม่นกน่าอยู่นะคะ FC ก็อยู่ตรงนี้นะ ก็ มีของกินเยอะแยะเลยนะคะ แกปลูกของแป๊บเดียวเต็มสวนแล้วมีอุ้ย กล้วยก็ออกลูกแล้วนะคะ ของที่ชอบก็คืออะไรนะ ดูซิสวนแม่นกกล้วยเต็มรอบสระแล้ว มะเขือก็เต็มต้น โอ้ปลูกตะไคร้ตะไคร้ก็สวยนะนี่ มีบวบ ข้าวก็จะได้กินมีข่า มีของกินทุกอย่างเลยนะคะ ปลูกไว้บวบก็นี่ยอด ถ้าอยากกินแกงอ่อมก็เก็บยอดบวบไปแกงอ่อมได้เลยนะคะ โอ้ข้าวก็งามงามนะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ มะม่วงก็มีลูก มะเขือนี่ตำส้มตำก็ได้ โอ้ยยังกัด โอ้ชะอมเต็มต้นเลย FC อุ้ยยอดผักหวาน ต้นผักหวานนะคะนี่ มันออกยอดจนมันแก่แล้ว ถ้าอยากให้มันป่งเรื่อยๆต้องเด็ดยอดมันนะคะ ผักหวานก็มีนะหนึ่งต้นนะคะ กล้วยก็ออกลูกแล้วนะคะ ผักหวานเนี่ยตอนออกใหม่ๆต้องใส่งามน่าดูเลย <laughs> ไม่ได้เอาไปแกงกินมั้งนี่มีสลายต้นมะเขือก็เต็มต้นเลยนะคะ โอ้ของกินเพียบนี่ต้นผักหวานนะคะ เดี๋ยวก็ลงเงาะเนาะเงาะทุเรียน เงาะทุเรียนอู้นี่อะไรชอบอันนี้เลยค่ะ แกงเห็ดก็มีเก็บอันนี้ได้เลยนะคะ ผักติ้วนะคะ ที่ใส่แกงเห็ดนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนแม่นกมีทุกอย่างเลยนะคะ นี่ ถ้ามีเห็ดละโงกก็คือแกงเก็บไม่ต้องไปเก็บไกลเลยนะคะนี่ผักติ้วใส่แกงเห็ดละโงกนะนี่ บ้านยายเขาจะใส่ผักนี้นะ ถ้าแกงเห็ดบ้านยายเขาจะใส่ผักติ้ว FC มะเขือเยอะมากข้างล่างลูกดกมากนะคะ FC บ้านแม่นกมีทุกอย่างเลยนะคะ ถั่วฝักยาวก็มี ของกินเพียบบ้านเลยนะคะ3ตัวเลยบรรยากาศน่าอยู่มาก สารนี้ก็ปลาเยอะเหมือนกันนะคะนี่ อันนี้ก็ผัก อันนี้กินได้ ผักนี้หอมมากเนี่ย สะดาวซาอุ มันจะหอม กลิ่นมันจะเหมือนอะไรนะ ดอกยอด อุ้ยปลาเต็มเลยนะคะหนู ปลาเยอะมาก อู้ยังไม่ได้ให้อาหารเลยลอยมาเต็มแล้วนั่น อุ้ยปลาพี่น้องเลย หลายคัก สุดยอด ปลาเยอะมาก บรรยากาศน่าอยู่ก็คือสวนแม่นกนี่แหละ FC ก็ขึ้นเต็มเลยนู่น กินได้แม่นกบอกว่าหน่อไม้ก็กำแกงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศบ้านแม่นกนะคะ อัปเดตบ้านแม่นกนะคะ